สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชม
เหนื่อยไหมครับอาจารย์วันนี้ฮะ
ไปนะ
เหนื่อยไหมครับอาจารย์วันนี้เห็นตั้งแต่เช้า
เออวันนี้ก็วุ่นทั้งวันเลยขอโทษทีเลยไม่ได้คุยกันเลยนะ
ฮะอาจารย์เป็นยังไงบ้างฮะ
แต่เมื่อเช้าผมก็ไม่ได้ไปวิ่งเพราะว่าเช้าแบบ ทำมีงานทำนิดนึงก็เข้ายิมนิดหน่อยแล้วก็ ออกมาประชุมแต่เช้าเลยครับเมื่อเช้าก็มีงานประชุม ภายในตั้งแต่แปดโมง
ครับ
ก็คุยกันเรื่องโควิดมาตรการต่างๆนะแล้วก็เข้าประชุม ผู้บริหารหน่วย
ครับ
ก็ระดับผอสำนักอะไรเงี้ยปลัดรองปลัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ พอตอน เที่ยงเที่ยงก็ เดี๋ยวมีไปอัดรายการที่ทีวีแล้วก็มีประชุมกับสมาคมธนาคารไทย
โอ้แล้ว
แล้วก็มีมีตอนบ่ายมีเรื่องอีกแล้วก็งานเรื่องเยอะเดี๋ยวเย็นนี้ก็มีประชุมข้างนอกอีกก็เลยไม่ได้คุยกันนะเมื่อวันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไป
อ่ะ ฮะ
งานที่บางกอกใหญ่ด้วย
ฮะ
หมูไปไหม
ไม่ได้ไปครับพอดีเห็นตารางแล้วก็ฝนตกด้วยดูพยากรณ์
เฮ้ยตกเหรอไม่ตกเหรอ
ตกครับอาจารย์ครับ
ตกหนักป่ะ
ตกหนักก็คือ อ่า ทางทีมงานที่อยู่ตรงนั้นบอกว่าต้องกลับก่อนอะไรประมาณนั้นครับ
เหรอมาอาทิตย์นะ
ใช่ใช่ครับวันอาทิตย์ฮะ
อ๋อเหรอไอ้ทำไมผมดูเหมือนกันไม่ไม่ตกอะไรพวกเราเป็นไงบ้างสบายดีป่ะครับ
อ้าวอาจารย์ ดูที่ไหนโอเค
ก็วันอาทิตย์ก็สนุกดีนะหมูก็ไม่ได้ไป แล้ววันเสาร์ก็พลาด
ใช่ พอดีไข้ขึ้นนะฮะก็เลย
พลาดเลยนะมิสยูนิเวิร์ส
เสียดายโอ้โห
ฮะ
เห็นเห็นคลิปแล้ว
อะไรนะ
สวยทุกท่านเลยฮะ
อ๋อ
หมูอยู่ตรงนั้นน่าจะมีความสุขเปรมปรีปรีดามากเลยฮะ
ผมก็ไม่กล้าดูเลยไม่กล้ามองเลยแต่ก็ดีมาแล้วกันวันที่สนุกนะ
<laughs> ใช่ครับ
วันเสาร์ก็สนุกวันอาทิตย์ก็สนุก
วันเสาร์ก็เห็นวิ่งไปอะไรนะไปดู อุโมงค์อุดมสุขมีเรื่องราวมากมาย
ไม่ใช่วันเสาร์ไปในเมืองไปตลาดน้อย
อ่ะ
วันอาทิตย์ไปอุโมงค์
อ่ะโอเคจำผิดวันซึ่งเป็นสองวันที่หมูพลาดแล้วก็น่าเสียดายมากเลยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ใช่ ใช่ครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ
พอหมูไม่อยู่ ฮะ
แล้วก็แต่วันอาทิตย์ก็ไม่มีเสียงร้องเพลงเลยเพราะว่าคนที่ร้องเพลงเก่งๆ
พี่ก๊อฟก็ไม่ได้ไปด้วยนะฮะ
ไม่ได้มากัน พี่ก๊อฟมาแล้วพี่ผลโยธินซอยเจ็ดก็มาสาย
ฮะ
ก็เลยไม่ได้ร้องเพลงกัน
โอเคครับ
ว่าเราสบายดีไหมฮะ
สบายดีไหมครับคุณคุณผู้ชมวันนี้ก็มาเพื่อให้หายคิดถึงนะ
วันนี้หายไปเนาะไม่เป็นไรนะ ครับคิดถึงเหมือนกัน
ครับผม โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปไหนดีตอนเช้า
พรุ่งนี้อาจารย์อยากไปไหนดีฮะพรุ่งนี้เรามีตารางกันอยู่ที่เสาชิงช้า
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่งอยู่แถวเนี้ย พรุ่งนี้มาเสาร์เช้าใช่ เดี๋ยวลองนัดกันว่าจะไปไหนดีนะผู้ชมอยากให้ไปไหนกันพรุ่งนี้
เออไปไหนดีนะ คุณผู้ชมอยากเห็นเราไปที่ไหนในบริเวณแถวนี้ไหมสามารถสร้างรูทขึ้นมาใหม่ให้เราไปวิ่ง
สวัสดีครับ เออ ได้เดี๋ยวเรียกเรียกพักพวกมา
พบปะประชาชนได้เลยนะ นะคุณผู้ชมไปไหนดีนะแถวนี้พระรามแปดอาจารย์ไปสองรอบแล้ว
แต่เมื่อวานตอนเย็นตอนบ่ายก็ไปนั่นมานะโรงพยาบาลสิรินธร
เอาไปทำอะไรมาครับอาจารย์
ไปดูไปดูโรงพยาบาลกันดูเรื่องเกมเรื่องโควิดนะ
อ๋อ
ก็พวกเราอย่าประมาทนะครับโควิดก็ยังอยู่กับเรานะ
ครับ
จำนวนผู้ติดเยอะขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่รุนแรงมากเพราะฉะนั้น ฉีดวัคซีน booster shot สำคัญมากๆเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นผมไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้คนก็มาฉีดเยอะเลย ก็ฉีดต่อครับตอนนี้เราจะขยายการฉีดก็คือว่าถ้าอยากจะฉีด walk in มาที่สนามกีฬา เนี่ย เวชหนึ่งได้เลยทุกวัน ถ้าเกิดจะ walk in แถวใกล้บ้านก็ศูนย์สาธารณสุขทุกวันศุกร์
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะเพิ่มขยายเป็นวันเสาร์
ครับ โอ้
นะแล้วก็การให้ยาถ้าเกิดมีอาการเป็นโควิดไม่ต้องตกใจนะ ไปที่ศูนย์บริการสาธารณสุขจะจะขยายเปิดวันเสาร์ด้วยแล้วตอนนี้ หรือไม่โรงพยาบาลกทมทุกแห่งเปิดหมดจริงแล้วก็หลักคืออยากจะให้ไปตามสิทธิ์บัตรทองอะว่าอยู่ที่ไหน
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็จริงแล้วส่วนใหญ่แล้วไม่ต้องอยู่เตียงก็คือกินยาตามอาการ แล้วถ้าเกิดหนักก็มีเตียง ซึ่งปัจจุบันคนเข้าเตียงเนี่ยจะแค่สามเปอร์เซ็นต์เอง
ครับ นิดเดียวเองฮะ
นะฮะแล้วก็วันก่อนผมไปก็ทักทายกันก็ให้กำลังใจกัน
ครับ
มันก็ไม่น่ากลัวแต่ว่าสำคัญคือว่า ถ้าเรามีอาการเหมือนจะเป็นเนี่ย ต้องแจ้งตัวออกมา เพราะว่าปัญหาคือว่าบางทีไปติดกับผู้ป่วย หกศูนย์แปด ไง
ใช่
ผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังผู้สูงอายุอะไรเงี้ยครับ
หกศูนย์แปด คืออายุมากกว่า หกสิบ ปี แล้วก็มี แปด โรคกลุ่มเสี่ยงนะครับใช่ไหมอาจารย์
ครับมีปัจจัยความเสี่ยงแล้วก็
โอเค
ก็เช่นเอาเบาหวานน้ำหนักเกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็อันนี้คือกลุ่มที่ต้องระวัง
ครับผม
แต่ว่าปัจจุบันเตียงเหลืองเตียงเตียงแดงก็ไม่ได้เยอะมากยังพอดูแลได้นะครับ แต่ว่าก็อย่าประมาทฮะใส่หน้ากากล้างมือฉีดวัคซีน booster นะอยู่ในที่คนหนาแน่นก็ใส่หน้ากากตลอด อย่าเอาโรคไปแพร่ให้กับผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ครับ
นะแล้วก็ ดูแลตัวเอง กลุ่มหนึ่งที่มาเยอะก็มาจากโรงมาจากมาจากโรงเรียนจากออฟฟิศที่ทำงานด้วยยิ่งช่วงที่เราหยุดปิดยาวไปนะ
ครับ ครับ
ก็ระวังตัวครับมันไม่ได้น่ากลัวมากไม่ต้องตระหนกตกใจมากนะแค่ระวังตัว ใส่หน้ากากฉีดวัคซีน booster แล้วก็ดูแลผู้เปราะบางให้ดี
ครับ
ครับ
ดูแลตัวเองเช่นเช่นกันนะครับคุณผู้ชมก็วันนี้เราอ่านมาทักทายเพียงเท่านี้ฮะคุณผู้ชม
ขอโทษทีนะที่น้ำตานิดนึงครับแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คงมีเรื่องคุยกันอีกนะ
อ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้จานไปทำภารกิจต่อไปนะฮะวันนี้ขออนุญาตให้จานไปภารกิจต่อไปแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับพวกเราทุกคนกลับมาเดี๋ยวดูหมูที่วันนี้อัดหมูหล่อเว้ย
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทุกวันเลยครับอาจารย์ฮะ
เหมือนเดิมไง
ใส่ชุดเดิมทุกวันนะฮะ
ชุดเดิมเหรอ
รองเท้านี่อาจจะดูสีดำแล้ว <laughs> ลุยเยอะไปหน่อย
เออก็มีคนบอกว่ารองเท้าผมเลอะเหมือนกันนะเออ
เดี๋ยวผมต้องไปซักใหม่แล้วครับ
ดีครับนี่อยู่ที่ศาลาว่าการกรุงเทพนะครับก็อยู่มีมีพระประจำกรุงเทพนะ อยู่นะจากวันที่เรารับตำแหน่งวันแรกจำได้ไหม
ใช่
ที่เนี่ยเออไวแล้วผ่านไปเร็วเหมือนกันนะ
โบกมือเต็มเลย ใช่เร็วฮะ
เออเร็วมากเลยคิดถึงทุกคนนะครับ
มีคนบอกว่าไม่ได้ดูอาจารย์แล้วกินข้าวไม่ลงอาจารย์อาจารย์ต้องปลอบใจหน่อย
จริงเหรอ เออทานได้เลยครับคิดถึงทุกคนนะเออแต่อย่างว่าคิดถึงแอดหมูเหมือนกันไม่ได้เจอกี่วันเนี่ยหมู
<laughs> สองวันนะครับอาจารย์
ขึ้นไปรถขยายเดียวป่วยเลยเหรอ
มันน่าจะแดดลมฝนแล้วบวกกับหัวพุ่มตัดผมมา
อ๋อครับครับ
แดดลมฝนแอร์เย็นเจี๊ยบจุ๊บจับมันกลางคืนก็เลยรู้สึกว่า
โอเค เออรถขยายแอร์เย็นเนาะ
แอร์เย็น
แอร์เย็นของรถเราอีกเออ
แอร์เย็นแล้วมีฝนด้วยแล้วก็ลุยไปลุยมาก็เลยมีอาการนิดหน่อยฮะ
โอเคครับ นะดูแลตัวเองนะคิดถึงทุกคนนะครับ
ใช่
ตราบใดที่สัญญาณชีพยังด
สัญญาณชีพยังดี
ี
ฉันยังมีแรงหากมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง
ฉันยังมี หากมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดี๋ยวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวังฉันจึงยังไหว
ฉันยังคง ตั้งเตือน
ฉันจึงยังไหว
ตักเตือนหัวใจเตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป
ตั้งเตือนหัวใจเตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไป ต่อไป
สู้ต่อไปครับทุกคน
สู้ๆนะครับทุกคนคิดถึงทุกคนนะครับ
ถ่ายหน้าอาจารย์ด้วย
โอเคบ๊ายบาย
เจอกันครับคุณผู้ชม